ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ขาของท่านแข็งแรงและมั่นคงแม้ในวัย 94 ปี เมื่อเราอายุมากขึ้นการรักษาความแข็งแรงของขาไม่ใช่แค่เรื่องของการเคลื่อนไหวเท่านั้น มันคือเรื่องของความเป็นอิสระความมั่นใจและการใช้ชีวิตในแบบที่ท่านต้องการ ทว่าผู้สูงอายุหลายคนสังเกตเห็นว่าขาของพวกเขามีอาการอ่อนแรงลงทำให้งานง่ายๆอย่างการขึ้นบันไดหรือการยืนเป็นเวลานานๆยากขึ้น แต่ถ้าหากข้าพเจ้าบอกท่านว่ามีวิธีง่ายๆตามธรรมชาติที่จะเสริมสร้างขาของท่านและทำให้พวกเขามีพลังไปจนถึงวัยชราของท่าน ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกถึง 6 วิตามินที่จำเป็นที่สามารถช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาขาที่แข็งแรงและทนทานได้ สารอาหารเหล่านี้ทำได้มากกว่าแค่สนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อ พวกมันช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตลดการอักเสบและเพิ่มความคล่องตัวโดยรวม หากท่านเคยรู้สึกว่าขาของท่านเหนื่อยเร็วเกินไปหรือกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียความแข็งแรงเมื่อท่านอายุมากขึ้นท่านจะต้องอยู่กับข้าพเจ้าจนจบ เมื่อท่านดูวิดีโอนี้จบท่านจะรู้ว่าวิตามินชนิดใดที่สามารถช่วยให้ท่านแข็งแรงมั่นคงและเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ที่สำคัญกว่านั้นท่านจะค้นพบว่านิสัยง่ายๆในชีวิตประจำวันเพียง1ช้อนชาต่อวันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในการรักษาขาที่แข็งแรงและมีพลังไปอีกหลายปี โปรดติดตามเพราะท่านไม่ต้องการพลาดวิตามินตัวสุดท้ายในรายการนี้ มันเป็นวิตามินที่คนส่วนใหญ่มองข้ามแต่สามารถสร้างผลกระทบอย่างมากต่อความแข็งแรงและความทนทานของขาโดยรวมของท่าน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นหากท่านยังไม่ได้กดติดตามข้าพเจ้าแนะนำให้ท่านกดติดตามและเปิดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆ หากท่านชอบวิดีโอนี้โปรดพิมพ์1ในความคิดเห็น หากท่านไม่ชอบโปรดพิมพ์0ในความคิดเห็นเพื่อแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้ทำวิดีโอที่ดีขึ้นสำหรับท่าน ตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันเลย 1. พลังของวิตามินดี หนึ่งในวิตามินที่สำคัญที่สุดสำหรับการรักษาขาที่แข็งแรงเมื่อท่านอายุมากขึ้นคือวิตามินดี สารอาหารที่ทรงพลังนี้มีบทบาทสำคัญในการดูดซึมแคลเซียมสุขภาพกระดูกและการทำงานของกล้ามเนื้อ หากไม่มีวิตามินดีเพียงพอกล้ามเนื้อของท่านอาจอ่อนแรงลงกระดูกของท่านอาจเปราะบางและแม้แต่การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายเช่นการลุกขึ้นจากเก้าอี้ก็อาจเริ่มรู้สึกท้าทายมากขึ้น ผู้สูงอายุหลายคนคิดว่าขาที่อ่อนแรงเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของความชราแต่ก็ไม่จริงทั้งหมด บางครั้งมันเป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายของท่านไม่ได้รับวิตามินดีเพียงพอที่จะรักษากล้ามเนื้อและกระดูกของท่านให้แข็งแรง อันที่จริง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าระดับวิตามินดีต่ำมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการหกล้มและกระดูกหักในผู้สูงอายุ หากท่านเคยรู้สึกไม่มั่นคงเมื่อยืนหรือสังเกตเห็นว่าขาของท่านเหนื่อยเร็วกว่าปกตินี่อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของท่านต้องการสารอาหารที่จำเป็นนี้มากขึ้น วิธีหนึ่งที่จะบอกได้ว่าท่านอาจมีวิตามินดีต่ำหรือไม่คือการสังเกตว่าขาของท่านรู้สึกอย่างไรเมื่อสิ้นสุดวัน พวกเขามีอาการปวดรู้สึกอ่อนแรงหรือไม่ ท่านเคยมีอาการตะคริวกล้ามเนื้อโดยไม่คาดคิดหรือไม่แม้ในขณะที่ท่านเพียงแค่นั่งพักผ่อน สัญญาณเล็กน้อยเหล่านี้สามารถบ่งบอกได้ว่าร่างกายของท่านไม่ได้รับวิตามินที่สำคัญนี้เพียงพอ ตอนนี้ท่านอาจสงสัยว่าท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าท่านได้รับวิตามินดีเพียงพอ หนึ่งในแหล่งที่ดีที่สุดคือแสงแดด การใช้เวลาเพียง 15-20 นาทีต่อวันกลางแดดสามารถช่วยให้ร่างกายของท่านผลิตสารอาหารที่สำคัญนี้ได้ตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นผิวของเราก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลงในการสร้างวิตามินดีจากแสงแดด ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุหลายคนจึงต้องการการเสริมจากอาหารของพวกเขา ปลาที่มีไขมันเช่นแซลมอนและปลาแมคเคอเรลผลิตภัณฑ์นมเสริมและไข่เป็นแหล่งอาหารที่ดีของวิตามินดี แต่ที่นี่คือที่ที่นิสัยการกิน1ช้อนโต๊ะต่อวันเข้ามาเกี่ยวข้อง น้ำมันตับปลา เพียง1ช้อนโต๊ะให้วิตามินดีในปริมาณที่น่าทึ่งทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกของท่านได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างแท้จริงเพื่อรักษาความแข็งแรง มันเป็นนิสัยที่เรียบง่ายที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในการรักษาขาของท่านให้มั่นคงแข็งแรงและมีพลังไปอีกหลายปี และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ผู้สูงอายุหลายคนที่เริ่มเพิ่มปริมาณวิตามินดีของพวกเขารายงานว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นมั่นคงขึ้นเมื่อยืนและแม้แต่สังเกตเห็นการลดลงของอาการตะคริวขาตอนกลางคืนที่น่ารำคาญเหล่านั้น มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ 2. พลังในการรักษากล้ามเนื้อของวิตามิน B12 หากท่านเคยรู้สึกว่าขาของท่านอ่อนแรงลงเหนื่อยง่ายขึ้นหรือแม้แต่มีอาการเหน็บชาโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนท่านอาจขาดวิตามินที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งสำหรับสุขภาพของกล้ามเนื้อนั่นคือวิตามิน B12 สารอาหารที่ทรงพลังนี้มีบทบาทสำคัญในการทำงานของเส้นประสาทการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงและการขนส่งออกซิเจนซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงต่อความแข็งแรงและความทนทานของขาของท่าน เมื่อร่างกายของท่านไม่ได้รับวิตามิน B12 เพียงพอขาของท่านอาจเริ่มรู้สึกหนักไม่ประสานกันหรือแม้แต่ชา ผู้สูงอายุหลายคนไม่ทราบว่าการขาดวิตามิน B12 เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเรามีประสิทธิภาพน้อยลงในการดูดซึมวิตามินที่สำคัญนี้จากอาหาร นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแม้ว่าท่านจะรับประทานอาหารที่สมดุล ท่านก็ยังอาจขาดได้ และเมื่อระดับวิตามิน B12 ของท่านต่ำกล้ามเนื้อของท่านก็ไม่ได้รับออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษาความแข็งแรง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้าความไม่มั่นคง และแม้แต่ความยากลำบากในการเดิน ท่านเคยสังเกตหรือไม่ว่าบางวันขาของท่านรู้สึกปกติดี แต่ในบางวันพวกเขากลับรู้สึกอ่อนแรงและสั่นคลอน โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน นั่นเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงการขาดวิตามิน B12 วิตามินนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาระบบประสาทของท่านให้แข็งแรง หากไม่มีมันการสื่อสารระหว่างสมองและกล้ามเนื้อของท่านก็จะเริ่มหยุดชะงัก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนจึงมีอาการเสียวซ่าคล้ายเข็มและหมุดที่ขา มันเป็นสัญญาณเตือนว่าเส้นประสาทของพวกเขาทำงานไม่ถูกต้อง แล้วอะไรคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้รับวิตามิน B12 มากขึ้น แหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดพบได้ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นเนื้อวัวสัตว์ปีกปลาไข่และผลิตภัณฑ์นม แต่ที่นี่คือที่ที่นิสัยการกิน1ช้อนโต๊ะต่อวันสามารถเข้ามาเกี่ยวข้อง ยีสต์โภชนาการ ส่วนผสมที่ทรงพลังนี้อุดมไปด้วยวิตามิน B12 และง่ายต่อการเพิ่มในกิจวัตรประจำวันของท่าน โรยลงบนอาหารผสมลงในซุปหรือปั่นลงในสมูทตี้แล้วขาของท่านจะขอบคุณท่าน สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการได้รับวิตามิน B12 เพียงพอคือมันสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างรวดเร็ว ผู้สูงอายุหลายคนที่เริ่มเพิ่มปริมาณการบริโภคสังเกตเห็นพลังงานมากขึ้นการทรงตัวที่ดีขึ้นและแม้แต่ความรู้สึกถึงความแข็งแรงที่เกิดขึ้นใหม่ในขาของพวกเขา บางคนถึงกับบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนได้ความคล่องตัวกลับคืนมาเป็นทศวรรษเพียงแค่แก้ไขการขาดสารอาหารง่ายๆ หากท่านเคยรู้สึกว่าขาของท่านอ่อนแรงลงหรือสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีความทนทานเหมือนเมื่อก่อนนี่อาจเป็นสิ่งที่ขาดหายไป และหากท่านยังคงรับชมและพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์2ในความคิดเห็นเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้รู้ว่าท่านอยู่กับข้าพเจ้า 3. พลังในการเสริมสร้างข้อต่อของวิตามินซี หากท่านเคยตื่นขึ้นมารู้สึกแข็งทื่อสังเกตเห็นอาการปวดเข่าเมื่อเดินหรือมีปัญหาในการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อที่ช้าหลังจากการออกกำลังกายร่างกายของท่านอาจต้องการวิตามินซีมากขึ้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดว่าวิตามินซีเป็นเพียงตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในวิตามินที่สำคัญที่สุดสำหรับการรักษาขาของท่านให้แข็งแรงข้อต่อของท่านให้ยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อของท่านให้ทนทาน หนึ่งในหน้าที่ที่ใหญ่ที่สุดของวิตามินซีในร่างกายคือการผลิตคอลลาเจนซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้เส้นเอ็นยึดข้อและกระดูกอ่อนของท่านแข็งแรง เมื่อเราอายุมากขึ้นการผลิตคอลลาเจนจะลดลงตามธรรมชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่ข้อต่อที่อ่อนแอลงการเคลื่อนไหวที่แข็งทื่อและแม้แต่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการบาดเจ็บ หากขาของท่านมีอาการเจ็บปวด หรือไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนระดับวิตามินซีที่ต่ำอาจเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด วิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย การอักเสบเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดของอาการปวดข้อและกล้ามเนื้ออ่อนแรง และหากไม่มีวิตามินซีเพียงพอ ร่างกายของท่านก็จะต่อสู้กับการซ่อมแซมตัวเองหลังจากการออกกำลังกาย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุบางคน จึงพบว่าขาของพวกเขาใช้เวลานานขึ้นในการฟื้นตัวหลังจากการเดินหรือออกกำลังกาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ แต่บ่อยครั้งเป็นสัญญาณว่าร่างกายของพวกเขาต้องการสารอาหารที่จำเป็นนี้มากขึ้น แล้วท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าท่านได้รับวิตามินซีเพียงพอทุกวัน ผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้มและส้มโอเป็นแหล่งที่ดี เช่นเดียวกับพริกหยวกสตรอเบอรี่และกีวี แต่หากท่านต้องการวิธีง่ายๆในการได้รับปริมาณเข้มข้นนั่นคือที่ที่นิสัยการกิน1ช้อนโต๊ะต่อวันของเราเข้ามาเกี่ยวข้อง ผงอะเซโรลาเชอร์ เพียง1ช้อนโต๊ะของซูเปอร์ฟู้ดจากธรรมชาตินี้มีวิตามินซีในปริมาณที่น่าทึ่งมากกว่าที่ท่านจะได้รับจากส้มและง่ายต่อการผสมกับน้ำหรือสมูทตี้ ผู้สูงอายุหลายคนที่เพิ่มปริมาณวิตามินซีของพวกเขารายงานว่ารู้สึกแข็งทื่อที่ขาน้อยลงมีความยืดหยุ่นที่เข่ามากขึ้นและแม้แต่การปรับปรุงที่เห็นได้ชัดเจนในความทนทานของพวกเขา บางคนถึงกับบอกว่าพวกเขารู้สึกสดชื่นขึ้นเมื่อตื่นนอน โดยที่ขาไม่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือเฉยชา นั่นคือพลังของการให้ร่างกายของท่านได้รับสิ่งที่ต้องการเพื่อซ่อมแซมและเสริมสร้างตัวเองตามธรรมชาติ หากท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดเข่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อที่ช้า หรือเพียงแค่ต้องการรักษาขาของท่านให้รู้สึกอ่อนเยาว์และแข็งแรงวิตามินซีเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง 4. พลังในการทำให้กระดูกมั่นคงของวิตามิน K2 หากท่านต้องการขาที่แข็งแรงที่สามารถพาท่านไปได้อย่างมั่นใจไปอีกหลายปี ท่านต้องดูแลกระดูกของท่านให้มากเท่ากับกล้ามเนื้อของท่าน นั่นคือที่ที่วิตามิน K2 เข้ามาเกี่ยวข้อง สารอาหารที่มักถูกมองข้ามนี้มีบทบาทสำคัญในการนำแคลเซียมไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องในร่างกายของท่าน นั่นคือกระดูกและฟันของท่านในขณะที่กันมันให้ออกไปจากตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเช่นหลอดเลือดแดงและข้อต่อของท่าน หลายคนคิดว่าแคลเซียมเพียงพอที่จะสร้างกระดูกที่แข็งแรงแต่หากไม่มีวิตามิน K2 แคลเซียมนั้นอาจไม่ถึงที่ที่มันต้องการมากที่สุด แทนที่จะเป็นเช่นนั้นมันสามารถสะสมในเนื้อเยื่ออ่อนทำให้เกิดอาการแข็งทื่อการไหลเวียนโลหิตไม่ดี และแม้แต่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของกระดูกหัก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวิตามิน K2 เพียงพอ อาจพบว่าตัวเองต้องรับมือกับอาการปวดขาที่ไม่คาดคิดกระดูกเปราะ หรือแม้แต่ท่าทางที่งอตัวเมื่อเวลาผ่านไป ท่านเคยสังเกตเห็นใครบางคนที่ขาของพวกเขาดูเหมือนจะสูญเสียความแข็งแรง และความมั่นคงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับแคลเซียมเพียงพอหรือไม่ นั่นมักเป็นเพราะร่างกายไม่ได้ใช้แคลเซียมนั้นอย่างถูกต้อง หากไม่มีวิตามิน K2 แคลเซียมสามารถสะสมในที่ที่ไม่ควรอยู่ทำให้ข้อต่อรู้สึกแข็งทื่อและเพิ่มความเสี่ยงของการหกล้ม แล้วท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าร่างกายของท่านได้รับวิตามินที่จำเป็นนี้เพียงพอ อาหารหมักดองเช่นนัตโตะกะหล่ำปลีดองและชีสบางชนิด มีวิตามิน K2 สูง แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนั่นคือเนยจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าหรือกี่ เพียง1ช้อนโต๊ะต่อวันก็สามารถให้วิตามิน K2 แก่ท่านได้อย่างต่อเนื่องช่วยให้กระดูกของท่านแข็งแรง และขาของท่านมั่นคง ผู้สูงอายุที่เพิ่มปริมาณวิตามิน K2 ของพวกเขามักรายงานว่ารู้สึกถึงความเบาใหม่ที่ขาเหมือนการเคลื่อนไหวกลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นธรรมชาติมากขึ้น หลายคนถึงกับบอกว่าพวกเขามีอาการปวดเมื่อยและแข็งทื่อน้อยลง โดยเฉพาะที่เข่าและหลังส่วนล่าง มันน่าเหลือเชื่อว่าสิ่งง่ายๆสามารถสร้างความแตกต่างได้มากเพียงใด หากท่านเคยกังวลเกี่ยวกับสุขภาพกระดูกของท่าน หรือประสบปัญหาขาอ่อนแรงอย่างกระทันหัน การเพิ่มวิตามิน K2 ในอาหารของท่านอาจเป็นสิ่งที่ขาดหายไป และหากท่านยังคงอยู่กับข้าพเจ้าโปรดพิมพ์ 4 ในความคิดเห็น เพื่อแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบว่าท่านพบว่าสิ่งนี้มีคุณค่า ตอนนี้โปรดอยู่กับข้าพเจ้าพระวิตามินตัวถัดไปในรายการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการทำให้ขาของท่านมีพลัง และเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาในทุกๆวัน 5. พลังในการเพิ่มพลังงานของแมกนีเซียม หากขาของท่านเคยรู้สึกหนัก เหนื่อยล้าหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นตะคริวร่างกายของท่านอาจกำลังเรียกร้องแมกนีเซียมมากขึ้น แร่ธาตุที่จำเป็นนี้มีบทบาทสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อสุขภาพของเส้นประสาทและการผลิตพลังงาน หากไม่มีแมกนีเซียมเพียงพอขาของท่านอาจรู้สึกเหนื่อยแม้หลังจากกิจกรรมเพียงเล็กน้อย และท่านอาจมีอาการตะคริวกล้ามเนื้อบ่อยครั้งอาการขาอยู่ไม่สุขในเวลากลางคืน หรือแม้แต่ความรู้สึกอ่อนแรงที่มามาหายหายโดยไม่มีคำอธิบาย แมกนีเซียมมักถูกเรียกว่าแร่ธาตุแห่งการผ่อนคลาย เพราะมันช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวและคลายตัวได้อย่างเหมาะสม เมื่อระดับต่ำกล้ามเนื้อในขาของท่านอาจตึงและมีแนวโน้มที่จะเป็นตะคริว ท่านเคยรู้สึกเจ็บตะคริวกลางดึก หรือความตึงในน่องหลังจากเดินเพียงเล็กน้อยหรือไม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณจากร่างกายของท่านว่าขาดแมกนีเซียม แต่แมกนีเซียมทำได้มากกว่าแค่ป้องกันตะคริว มันช่วยควบคุมการไหลเวียนโลหิตทำให้มั่นใจว่าออกซิเจนและสารอาหารไปถึงกล้ามเนื้อขาของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไหลเวียนโลหิตไม่ดีอาจนำไปสู่ความรู้สึกเฉยชาทำให้การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายเช่นการยืนขึ้นหรือการขึ้นบันไดรู้สึกยากกว่าที่ควรจะเป็น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับแมกนีเซียมเพียงพอมักบ่นว่าขาของพวกเขาอ่อนแรงหรือไม่ตอบสนอง แล้วท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าท่านได้รับแมกนีเซียมเพียงพอ ผักใบเขียวถั่วเมล็ดพืชและธัญพืชเต็มเมล็ดเป็นแหล่งที่ดี แต่หากท่านต้องการการกระตุ้นที่ง่ายและเข้มข้นนี่คือที่ที่นิสัยการกิน1ช้อนโต๊ะต่อวันเข้ามาเกี่ยวข้อง เมล็ดฟักทอง เพียง1ช้อนโต๊ะของเมล็ดฟักทองก็ให้แมกนีเซียมในปริมาณที่ทรงพลังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และทำให้ขาของท่านรู้สึกเบาและมีพลัง ผู้สูงอายุหลายคนที่เริ่มเพิ่มปริมาณแมกนีเซียมของพวกเขาสังเกตเห็นความแตกต่างในทันที พวกเขามีอาการตะคริวขาตอนกลางคืนน้อยลงรู้สึกมั่นคงขึ้นเมื่อยืนและแม้แต่พบว่าระดับพลังงานโดยรวมของพวกเขาดีขึ้นตลอดทั้งวัน บางคนบอกว่าพวกเขาไม่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับขาที่แข็งและเจ็บปวดอีกต่อไปแต่กลับรู้สึกพร้อมที่จะเคลื่อนไหวโดยไม่ลังเล หากท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าของขาโดยไม่ทราบสาเหตุตะคริวหรือความรู้สึกเฉยชาที่น่าหงุดหงิดแมกนีเซียมอาจเป็นสิ่งที่ขาดหายไป 6. พลังในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของวิตามินอี หากท่านเคยรู้สึกว่าขาของท่านเหนื่อยเร็วเกินไปรู้สึกเย็นบ่อยขึ้นหรือแม้แต่ดูบวมเล็กน้อยหลังจากนั่งเป็นเวลานานการไหลเวียนโลหิตไม่ดีอาจเป็นปัญหา และหนึ่งในวิตามินที่ดีที่สุดสำหรับการปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และรักษาขาของท่านให้แข็งแรงและมีพลังคือวิตามินอี วิตามินอีทำหน้าที่เป็นยาละลายลิ่มเลือดตามธรรมชาติช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกายของท่านรวมถึงขาของท่าน เมื่อการไหลเวียนโลหิตไม่ดีกล้ามเนื้อของท่านก็ไม่ได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอซึ่งอาจทำให้ขาของท่านรู้สึกอ่อนแรงปวดหรือหนัก ท่านอาจสังเกตเห็นว่าหลังจากเดินเพียงเล็กน้อยขาของท่านรู้สึกเจ็บปวดเร็วกว่าปกติมากหรือท่านอาจมีอาการเหน็บชาหรือชา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณว่าการไหลเวียนโลหิตของท่านต้องการการกระตุ้น หนึ่งในประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของวิตามินอีคือมันช่วยให้หลอดเลือดของท่านยืดหยุ่นและเปิดออกทำให้เลือดที่อุดมด้วยออกซิเจนไปถึงกล้ามเนื้อขาของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุที่เริ่มได้รับวิตามินอีมากขึ้นในอาหารของพวกเขามักสังเกตเห็นว่าขาของเขารู้สึกเบาขึ้นอบอุ่นขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้น พวกเขาไม่เหนื่อยง่ายและบางคนถึงกับพบว่าพวกเขาสามารถเดินได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องหยุดพัก แล้วท่านจะได้รับวิตามินอีมากขึ้นได้จากที่ไหน ถั่วเมล็ดพืชและอะโวคาโดล้วนเป็นแหล่งที่ดี แต่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะได้รับปริมาณที่ท่านต้องการในแต่ละวัน น้ำมันจมูกข้าวสาลี1ช้อนโต๊ะ นิสัยง่ายๆนี้ให้วิตามินอีที่อุดมสมบูรณ์ช่วยให้ขาของท่านมีพลังและเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา เพียงการเพิ่มเล็กน้อยในแต่ละวันก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในความรู้สึกและการทำงานของขาของท่าน ผู้สูงอายุหลายคนที่เพิ่มปริมาณวิตามินอีของพวกเขาบอกว่าพวกเขารู้สึกมั่นคงขึ้นเมื่อยืนมีอาการบวมที่ขาน้อยลงและแม้แต่สังเกตเห็นว่าผิวของพวกเขาดูมีสุขภาพดีขึ้น นั่นเป็นเพราะวิตามินอีไม่เพียงแต่ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต แต่ยังช่วยลดการอักเสบและปกป้องเซลล์ในร่างกายของท่านจากความเสียหาย หากท่านเคยรู้สึกว่าขาของท่านไม่แข็งแรง หรือมีพลังเท่าที่ควรจะเป็นวิตามินอีอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ และหากท่านยังคงอยู่กับข้าพเจ้าโปรดพิมพ์ 6 ในความคิดเห็น เพื่อแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบว่าท่านพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ข้อคิดสุดท้าย ตอนนี้เราได้พูดถึงวิตามินที่จำเป็น 6 ชนิด ที่ช่วยให้ขาของท่านแข็งแรงมั่นคงและเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาแล้ว เรามาใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้กัน ความแข็งแรงของขาของท่านไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการให้ร่างกายของท่านได้รับสารอาหารที่ถูกต้อง เพื่อให้กล้ามเนื้อกระดูก และการไหลเวียนโลหิตของท่านทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนท่าน วิตามินดีช่วยให้กล้ามเนื้อและกระดูกของท่านแข็งแรงในขณะที่วิตามิน B12 ช่วยให้ระบบประสาทของท่านทำงานได้ดี เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ประสบปัญหาอ่อนแรงหรือเหน็บชา วิตามินซีช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน และลดการอักเสบทำให้ข้อต่อของท่านยืดหยุ่น และปราศจากความเจ็บปวด วิตามิน K2 ช่วยให้แน่ใจว่าแคลเซียมไปถึงกระดูกของท่านในที่ที่มันควรอยู่ป้องกันอาการแข็งทื่อ และรักษาท่าทางของท่านให้แข็งแรง แมกนีเซียมช่วยต่อสู้กับความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ และตะคริวทำให้ขาของท่านผ่อนคลายและมีพลัง และสุดท้ายวิตามินอีช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตทำให้แน่ใจว่าขาของท่านได้รับออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษาพลังไปอีกหลายปี การนำวิตามินเหล่านี้เข้าสู่กิจวัตรประจำวันของท่านไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตับปลา1ช้อนชายีสต์โภชนาการที่โรยเล็กน้อยผงอะเซโรลาเชอร์ที่เสริมเข้าไปเนยจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า1หน่วยบริโภคเมล็ดฟักทอง1กำมือ หรือน้ำมันจมูกข้าวสาลี1ช้อนโต๊ะการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในความรู้สึก และการทำงานของขาของท่าน ส่วนที่ดีที่สุดคือคนส่วนใหญ่ที่เริ่มให้ความสำคัญกับสารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้จะสังเกตเห็นการปรับปรุงภายในไม่กี่สัปดาห์ ก้าวที่แข็งแรงขึ้นความทนทานที่ดีขึ้นอาการปวดเมื่อยน้อยลง เมื่อท่านให้ร่างกายของท่านได้รับสิ่งที่ต้องการร่างกายก็จะตอบแทนท่านด้วยความมีชีวิตชีวาและความแข็งแรงที่คงอยู่ ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในวันนี้ เราชอบที่จะได้ยินจากท่าน แสดงความคิดเห็นด้านล่างและแบ่งปันสิ่งหนึ่งที่ท่านได้เรียนรู้ในวันนี้ และวิธีที่ท่านวางแผนที่จะนำไปใช้ในชีวิตของท่าน ความคิดเห็นของท่านมีความสำคัญต่อเรา ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแบ่งปันมัน การอ่านความคิดเห็นของท่านทำให้เรามีแรงจูงใจและกำลังใจอย่างมาก หากท่านชอบวิดีโอนี้ และพบว่ามีประโยชน์โปรดกดไลค์ติดตามและแบ่งปัน การสนับสนุนของท่านช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดี เพื่อแจ้งและสร้างแรงบันดาลใจให้ท่านต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม และเราหวังว่าจะได้พบท่านในวิดีโอถัดไป